สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูนำไชยอีกเช่นเคยเนาะครับผม อูนำไชยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางอีกเช่นเคยเนาะครับผม ก็มื้อนี้อูนำไชยก็หลังเลิกเรียนเนาะครับ ก็ฮ้อนแหน่เด้อครับผม ทางใดน้อฝนตก ทางนี้บ่ตกแล้วเด้อครับผม ฮ้อนคักคือหยังเด้อครับ มื้อนี้อูนำไชยก็สิพามาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่คือเก่าเด้อครับผม ก็เป็นเลขปู่ลึกลับเด้อครับ งวดก่อนมื้อวานเนาะครับผม วันที่ 16 สิงหาเนาะครับ เลขเพิ่นก็เข้า 67 ตรงๆ เลยครับผม ตัวระวังครับผม เข้าเลยครับผม อูนำไชยเลยมาตามให้พ่อแม่พี่น้องอีกเด้อครับผม เพราะว่าเพิ่นว่าแนวทางเพิ่นได้แล้ว มื้อวานอูนำไชยโทรไป เพิ่นว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับผม เอา อูนำไชยก็สิพามาตามให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อครับผม ก็อย่าเผลออย่าพลาดแนวทางดีๆ ของอูนำไชยเด้อครับผม ก็เป็นกำลังแรงใจเด้อครับผม ก็ขอขอบพระคุณปู่ลึกลับเด้อครับ ที่ให้แนวทางแม่นๆ อูนำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ผู้ใดซื้อผู้ใดเล่นก็ดีใจนำเด้อครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะครับผม ไผเข้ามาเบิ่งคลิปอูนำไชยก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินเด้อครับผม โชคๆ หมานๆ เด้อครับผม คลิปนี้ เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟังเลขปู่ลึกลับกันได้เลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับ อูนำไชยกราบนมัสการครับ
เจริญพร ว่าไง
เป็นไงปู่ครับ อยู่ดีมีแฮงบ่ครับ
ธรรมดานี่ละ
คือได้ยินข่าวว่าเลขปู่เข้าแต่ปู่บ่ซื้อ งงเลยครับ <laughs> โอ้ บอกตัวระวังอย่างดีเนาะครับปู่ 67 คักๆ เลยครับ แบบบ่กลับเลยครับผม
ว้าย แบบบ่กลับเป็นนะ
ป๊าด
ว้าย
ฮ้อนคักเด้อครับปู่
ฮะ
ฮ้อนคักครับปู่
มาทางเรียน มาทางเรียนดิ
แม่นครับปู่
อ๋อ
วัดป่าคือสิเย็นเนาะครับ
โอ้ย เย็นด้วยครับ แต่ว่ายุงหลาย
อ๋อครับปู่ ยุงมันหลายเนาะครับ
ยุงหลาย ยุงหลาย
เอา มื้อนี้ปู่มีแนวทางเด็ดทางดังหยังให้อูนำไชยเนาะครับ
ฝันตอนวันศีล ฝันต่องวดละ
ฝันนี่เนาะครับปู่ โอ้
ฝัน ฝันว่าผู้ชายเอาเงินมาให้100
ผู้ชายเอาเงินมาให้100เนาะครับปู่
แม่น
โอ้ คือจะได้เงินแต่อันฝันแรกเลยครับปู่ <laughs> มีเพิ่นให้100ติครับ
แม่นเพิ่นให้100
ตีให้อูนำไชกันนะครับปู่
ทาง 710
710เนาะครับ
กับ 05
กับ 05เนาะครับปู่
แม่น
อันนี้เป็นบนแม่นบ่ครับปู่
ได้สิล่างเนี่ย <laughs> เทียมันลงล่างคือวันเมื่อกี้นี่
อ๋อ 710 05 เทิงบนเทิงล่างเลยเนาะครับปู่
ให้วิ่งศูนย์นะ
เอาวิ่งศูนย์เนาะครับ
แม่น คันงวดนี้คันซื้อเลขบ่ติดศูนย์บ่ถืก
โอ้ ครับปู่
คือเก่า
ครับผม
คืองวดก่อนล่ะซื้อเลขบ่ติดเจ็ดก็บ่ถืก
แม่นครับ 67 เน้นๆเลยครับผม วิ่งศูนย์เนาะครับ
วิ่งศูนย์
มีแต่เลขฝันบ่ครับ
หามาใส่เลข หามาใส่ศูนย์โลด ตัวใดเด็ดๆ
อ๋อ เอฟซี ตัวใดมีตัวเด็ดๆ มาใส่ศูนย์เลยเนาะครับปู่
ตัวใดเด็ดๆ หามาใส่ศูนย์เลย
ติดศูนย์แน่ๆเนาะครับปู่ งวดนี้
แม่น
โอ้
ใส่ไปเลย 06 07
ครับผม
05 06 07 สามตัว 01 ไปจังซั่นน่ะ
โอ้ 05 06 เนาะครับ แล้วก็ 07 แม่น แล้วก็ 01 เนาะปู่ ครับผม โอ้ ตัดเลน ตัดเลนเอาเนาะครับปู่ อันไผมักศูนย์เนาะครับ
ตัดเลนเอา
โอ้ ปู่มีแต่เลขฝันบ่ครับ
แม่น
โอ้ ฝันต่องวดเลยเนาะครับปู่
หามาใส่เลย
ครับผม มักแต่ 67 ปู่นี่ล่ะครับ มานิ่งๆ มาเสยเนาะครับปู่ สุดยอดเลยครับ
เอา ปู่ก็ยังว่ายศที่ให้วิ่งเจ็ด ถ้าบ่ติดเจ็ดอย่าไปซื้อใส่
โอ้ ครับ แม่นอีหลีครับปู่ เดี๋ยวอูนำไชจะเอางวดที่ปู่บอกให้เบิ่งอยู่ครับ ถ้าไผบ่เชื่อเนาะปู่ครับ เข้าตรงๆ
อันนี้คือกัน
ครับผม
งวดนี้คือกัน งวดนี้ไอ้ติดศูนย์ คันบ่มีศูนย์ก็จะบ่ต้องไปซื้อ
อ๋อ ครับผม คันบ่มีศูนย์อย่าเล่นเนาะ
ต้องให้ติดศูนย์ไว้
ครับผม อันนี้ก็สิเป็นแต่มีเลขฝันเนาะครับปู่
แม่น
ครับ ฝันปู่ให้ 710 เนาะครับ
แม่น 710
นี่ 05 06 07 01 เนาะครับ ตัดเลนเอาเนาะครับปู่
ตัดเลนเอา ตัดเลนเอา
ตัดเลนวิ่งศูนย์เนาะครับ โอ้
บอกเอฟซีเลย หาตัวมาใส่ศูนย์เลย
ครับปู่ ปู่มักตัวใดแน่ล่ะครับ อยู่นี่ครับ
ฮะ
ปู่มักตัวใดแน่ล่ะครับผม
ปู่มัก 05 กับ 06 เท่านั้นแหล้ว
05 กับ
ตัวรองมันศูนย์ เออ ตัวรองมัน 06
โอ้ 05 กับ 06 ศูนย์อีกแล้วเนาะครับปู่
แหม ศูนย์งวดนี้
ครับผม
รับรองมีศูนย์แน่นอนงวดนี้
ครับ ศูนย์คักอีหลีครับปู่ บอกอยู่ปานใดยังบ่เอาอยู่เนาะครับ โอ้ ปู่ก็บ่ถืกติครับปู่
บ่ บ่ถืก
โอ้ ให้แต่โชคคนเนาะปู่ครับ
<laughs> งวดนี้ก็สิเข้าอีกละ
ครับปู่
งวดนี้ก็เข้าอีก
ครับผม มันเข้าพรรษาเนาะครับปู่
มันเข้าพรรษาแล้วเนี่ย
ครับ เลขก็ต้องเข้าอยู่แล้วครับผม
มันต้องรอสิสามตัวจักมื้อหนึ่งอยู่ละ
โอ้ บอกแบบนี้บ่แน่นอนเนาะครับปู่
ว้าย เผลอๆ งวดนี้สะแม่นสาม
710 ติครับปู่ เผลอ
แม่น 710
ครับ จะมีโค้งสุดท้ายอีกอยู่ดิเนาะครับปู่
เออ มี มี
ครับผม เดี๋ยวอูนำไชยจะตามปู่เลยครับ
มาตามเรื่อยๆ ล่ะ
ครับผม โอ้ เลขปู่เข้า ปู่ดังคักๆ เลยครับผม งวดนี้ผมว่า
โอ้ย มื้อนี้ก็เขาเจ้าว่าจะออกไปว่าได้ๆ
ครับผม โอ้ วัดปู่ลึกลับเนาะครับ มาแบบลึกลับแม่นๆ เลยเนาะปู่ครับ
<laughs>
โอ้ สุดยอดครับผม
หามาใส่เลย บอกเอฟซี หามาใส่ศูนย์ของปู่นั่นล่ะ
ครับผม ก็เป็นเลขฝันเนาะครับปู่
ผู้ใด
อูนำไชย เด่นๆ ครับผม ตัวเด่นกะ 05 06 แม่นบ่ครับปู่
แม่น
ครับ เอา อูนำไชยก็รบกวนปู่เพียงส่ำนี้เด้อครับ
สาธุ สาธุ
นมัสการครับปู่ เอาครับผม อูนำไชยก็มาตามเลขแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วเด้อครับผม ก็เป็นเลขปู่ลึกลับเด้อครับ ก็อย่าลืมเด้อครับ งวดก่อนวันที่ 16 เด้อครับผม ปู่เข้า 67 ตรงๆ เลยครับผม ตัวระวังครับผม เดี๋ยวอูนำไชยจะมาตามโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ครับ อาจเพิ่นจะให้ตัวระวังอีกครับผม อย่าพลาดเด้อครับผม ตัวระวังของปู่นี่ มาแบบแม่นๆ อีหลีเด้อครับผม กะสำหรับงวดนี้กะผู้ใดเข้ามาเบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เข้ามาเบิ่งเด้อครับผม กะขอให้โชคให้ลาภนำกันเด้อครับ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม กะขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคๆ เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ